วันนี้นะครับมหกรรมจับคู่ธุรกิจนะครับ แอสตานะฮะ AgriConnect นะครับที่จัดในครั้งนี้นะครับโดยความร่วมมือของกรมค้าภายในนะครับแล้วก็หอการค้าไทยสมาคมประเทศไทยนะครับแล้วก็ค้าปลีกค้าส่งทั้งหมดนะฮะโดยเฉพาะในวันนี้เราจัดที่ ซี พี แอ็กซ์ตร้า นะครับทั้ง makroxlotuss นะครับเป็นในแผนนะฮะที่เราวางเอาไว้สำหรับศูนย์ประสานงานภาคเกษตรของหอการค้าไทยที่เป็นศูนย์ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อจะแก้ไขปัญหาสินค้าล้นตลาดนะครับหรือจะล้นตลาดนะครับหรือการพัฒนาการทำเกษตรพัฒนาสัญญาล่วงหน้ากับทางผู้บริโภคนะฮะผ่านทางสมาคมนะฮะผู้ผลิตอาหารเกษตรแปรรูปหรือค้าปลีกค้าส่งทั้งหมดนะครับที่ร่วมเข้ามาไม่ว่าจะของ ซี พี makroxlotuss นะครับท็อปนะฮะ Big C นะฮะทางทางไทยเดอะมอลล์นะครับนะรายใหญ่ทั้งหมดนะฮะแล้วก็ วี โอ อาร์ ของปตทด้วยนะครับแล้วก็เราก็ยังมีสมาคมภัตตาคารสมาคมเชฟสมาคมโรงแรมนะฮะเข้ามาช่วยกันรับระบายสินค้านะฮะเพราะเป้าหมายเราครับว่าการสร้างความเข้มแข็ง เข้มแข็งทางเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะสำคัญมากคือต้องสร้างจากภายในเราเองด้วยไม่ใช่หวังในการส่งออกนะครับการบริโภคนะฮะของภายในประเทศจับจ่ายใช้สอยในประเทศเป็นสิ่งสำคัญที่จะสร้างความมั่งคั่งและรายได้ให้กับภาคประชากรเรานะครับซึ่งเกษตรกรเนี่ยนะฮะจำนวน สิบสอง ล้านคนนะฮะจากตัวเลขกระทรวงแรงงานบวกครอบครัวไปเนี่ยเกือบ สามสิบ ล้านคนเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถสร้างความเข้มแข็งในภาคเกษตรอาหารราคาเขาได้เนี่ยเขาก็จะอยู่ดีกินดีนะครับสร้างความมั่งคั่งกับพวกเราได้ต่อไปครับเพราะงั้นอันนี้คือศูนย์ที่เราร่วมมือกันทั้งรัฐเอกชนทั้งหมดโดยหอการค้าเป็นตัวกลางเชื่อมนะครับที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงอันนี้ครับ
ค่ะ ในส่วนของสภามีบทบาท
ครับในส่วนของ ดี ไอ ที กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็น รูปธรรมนะครับหลังจากที่เราเพิ่งเปิดตัวนะครับความร่วมมือของทาง ดี ไอ ที กับทาง เอ เอฟ ซี ของการค้านะครับผมซึ่งในวันนั้นเนี่ยมีผู้แทนจาก ห้างซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะครับโดยเฉพาะในเครือของ makroxlotuss นะครับรวมไปถึง Big C นะครับแล้วก็ The Mall Top นะครับแล้วก็ทางสมาคมตลาดสดไทยนะครับส่วนวันนี้เนี่ยเป็นการที่จับเป็นมหกรรมการจับคู่สินค้าเกษตรตรงนี้เป็นสัญญาณที่ดีนะครับในการที่เป็นการเชื่อมโยงและเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับสินค้าเกษตรไทยนะครับเพื่อไม่ให้ราคาเนี่ยนะครับมันเกิดมีความผันผวนเพราะว่ามีการดึงสินค้าออกตั้งแต่ล่วงหน้านะครับแล้วก็ตลอดฤดูการผลิตอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับสินค้าของเราหลายตัวโดยเฉพาะผลไม้เนี่ยเราพึ่งตลาดส่งออกมานานนะครับบางครั้งเนี่ยบางตัวเนี่ยถ้าตลาดดีเราก็ดีถ้าตลาดไม่ดีหรือว่าออกมานะครับและในช่วงนั้นของในประเทศเขาก็มีสินค้า ออกมาเหมือนกันนะครับก็ทำให้ราคาเนี่ยมันมีความผันผวนการที่เราใช้พันธมิตรนะครับโดยนโยบายของท่านจตุพรบุรุษพัฒน์นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านให้ความชัดเจนนะครับไทยทำไทยใช้ไทยช่วยไทยนี่ก็คือในเรื่องของที่ตามที่ทางท่านพจน์ได้เรียนให้พวกเราทราบคือ คนไทยวันนี้ถ้าเราหันมาช่วยเหลือกันนะครับมาดูแลกันอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยรับรองนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ ผักผลไม้ต่างๆเนี่ยนะครับก็จะได้รับการดูแลเป็นอย่างดีในส่วนของกรมการค้าภายใน ดี ไอ ที เราทำงานอย่างเต็มที่นะครับในการที่จะเข้าไปประสานงานช่วยเหลือนะครับผ่านโครงการมาตรการต่างๆนะครับกับตัวทุกสินค้าและทางหอการค้าเองก็จะเอาสินค้าเหล่านี้นะครับนอกจากมาเพิ่มช่องทางในการกระจายแล้วก็จะเอามาในเรื่องของการพัฒนาแล้วก็แปรรูปเพิ่มมูลค่าด้วยนะครับผมส่วนในทางทางด้านของ หน่วยงานนะครับซึ่งเป็นด้านของทางไม่ว่าจะเป็น ซี พี แอ็กซ์ตร้า หรือกลุ่มพันธมิตรต่างๆรวมไปถึง โอ อาร์ นะครับแล้วก็ปั๊มน้ำมันต่างๆเนี่ยนี่ก็พร้อมนะครับร่วมมือในการที่จะช่วยดึงนะครับราคาสินค้าเกษตรของพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องครับ
คือเสริมนิดหนึ่งจริงๆเนี่ยทุกห้างทุกเจ้าทำอยู่แล้วแหละต่างคนต่างทำทีนี้บางทีการประสานงานเนี่ยบางครั้งมันไม่ดีพอนะฮะบางทีมันไม่สามารถจะขับเคลื่อนได้เป็น ให้มันมี มีพลังอะในการที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหานะฮะเพราะฉะนั้นศูนย์ เอฟ ซี เนี่ยคือจุดรวมซึ่งสิ่งที่โชคดีมากคือวันนี้ทุกคนนะฮะพร้อมใจกันทั้งหมดนะฮะทุกห้างทุกร้านทุกหน่วยนะฮะเข้ามาร่วมแก้ไขปัญหาครับเชิญเดี๋ยวเขาจะทุกพูดหน่อย
ค่ะก็ ซี พี Extra เราก็เป็นส่วนหนึ่ง ซี พี Extra เราก็เป็นส่วนหนึ่งของห้างค้าส่งค้าปลีกของประเทศไทยนะคะก็บอกว่าในฐานะที่เป็นสื่อกลางระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภคนะคะแล้วก็ network ของห้างทุกห้างไม่ว่าจะเป็น Makro Lotus Big C Top The Mall นะคะ เราก็เชื่อมั่นว่าด้วยพละกำลังและ network ที่เรามีอยู่เนี่ยน่าจะช่วยกันกระตุ้นการบริโภคนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำโปรโมชั่นเรื่องของการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายนะคะเพื่อให้สินค้าเกษตรกระจายไปสู่มือผู้บริโภคได้ในคุณภาพที่ดีนะแล้วก็ราคาที่ดีด้วยที่สำคัญเนี่ยเวลาที่เราช่วยกันกระจายในเวลาที่เหมาะสมก็จะลดการล้นตลาดพอลดการล้นตลาดก็จะช่วยเรื่องราคาไม่ให้ต่ำเกินไปนะคะเราก็ต้องขอบคุณทั้งท่านประธานหอการค้านะคะแล้วก็ท่านอธิบดีที่ให้เราได้มีส่วนหนึ่งในการสนับสนุนโครงการนี้เราก็ทำมาโดยตลอดนะคะแต่วันนี้
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เลยเนี่ยส่วนใหญ่
ค่ะก็เราก็ทำมาโดยตลอดแต่วันนี้เราก็แข็งขันยิ่งขึ้นแล้วก็สัญญาว่าจะทำต่อไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่
เยี่ยมเลยครับ
makroxlotuss แต่เป็นตัวแทนของทุกๆห้างนะคะ
ใช่ครับ
สุดท้ายก็คือเรื่องของผลไม้และสินค้าเกษตรเนี่ยสำคัญคือต้องหาทางเพิ่มมูลค่านะคะวันนี้หนึ่งในกิจกรรมที่เราทำก็คือจับมือกับสมาคมเชฟทำยังไงให้ผลไม้ไทยที่นอกจากเราบริโภคสดๆแล้วเราเอาไปทำเป็นเมนูใหม่ๆเพิ่มเป็นมูลค่าเป็นอาหารเป็นจานนะคะมังคุดเอาไปยำเอาไปทำเมนูใหม่ๆมูลค่าของผลไม้ไทยก็จะเพิ่มขึ้นแล้วเราก็เชื่อมโยงกับหน่วยงานอื่นๆที่จะแปรรูปให้เป็นสินค้าเกษตรแปรรูปก็จะเพิ่มมูลค่าได้เพิ่มอีกค่ะ
ค่ะอยากให้สะท้อนแนวคิดแพลตฟอร์มแห่งโอกาสนิดนึงค่ะ ว่ามีที่มาที่ไปยังไง แล้วก็จะเดินหน้าต่อไป
แพลตฟอร์มแห่งโอกาสก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วต้องอาศัยองค์ประกอบทั้งในเรื่องความเชื่อมโยง network นะคะแล้วก็องค์ความรู้อย่างวันนี้เนี่ยเราก็มีการอบรมให้ความรู้เกษตรกรที่ไม่เคยเข้าห้างมาก่อนเลยบอกว่าทำยังไงเราต้องมีปัจจัยพื้นฐานอะไรบ้างถึงจะเข้าห้างได้เพราะฉะนั้นองค์ความรู้มีเนี่ยก็จะรู้ว่าสินค้าลักษณะไหนที่ผู้บริโภคต้องการนะคะส่วนที่สองก็คือช่องทางหรือ network ก็อย่างที่บอกเราเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะก็การกระจายสินค้าเนี่ยก็จะช่วยให้เกษตรกรภาคเหนือส่งไปขายภาคใต้ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ที่เราช่วยค่ะ
เรามีแผนต่อยอดในเรื่องของการกิจกรรมจับคู่ครั้งนี้ค่ะ ให้มันเกิดความยั่งยืนยังไงในอนาคต
ก็ต้องบอกว่าต้องทำบ่อยๆสินค้าเกษตรออกตลอดเวลานะคะเราต้องรู้ตารางซึ่งทางท่านประธานแล้วก็ท่านอธิบดีเนี่ยก็จะให้ข้อมูลแล้วเราก็ทำงานร่วมกันตลอดเวลาวันนี้เรามองข้างหน้าไปสามเดือนหกเดือนแล้วไม่ใช่การ plan การซื้อขายแค่สั้นๆค่ะ
เดี๋ยวผมตอบผมตอบเสริมวันนี้ เดี๋ยวผมเรียนเมื่อกี้ว่าเราเพิ่งทำมาปีหนึ่งเนี่ยปีเศษเราเห็นแล้วว่าเราควรจะเดินกันต่อไปกันนะครับแล้วก็ความร่วมมือของทุกห้างทุกศูนย์เลยร่วมมือกันดีมากงั้นเราก็จะประชุมกันตลอดเวลาเพื่อจะมาจัดโปรแกรมนะฮะเพื่อไม่ซ้ำซ้อนนะเพื่อสร้างเนี่ยนะนะพลังในการ ขับเคลื่อนในการผลักสินค้าออกไปให้มากที่สุดและวาลูให้มากที่สุดครับ
โครงการนี้คาดว่าจะเกิดมูลค่าอ่าสะพัดสักประมาณสักเท่าไหร่คะ ประเมินไว้ไหมคะ
อืมมันคำนวณไม่ได้เนอะทำไมเดี๋ยวนักข่าวชอบมาตัวเลขอะเนี่ยกลัวกลัวเนี่ยอย่าให้มั่วเลยเอางี้ดีกว่า สินค้าออกมาเนี่ยอย่าให้ล้นไปขาดราคาอย่าให้ตกไปขาดก่อนนะนะเราสามารถเนี่ยมีรายได้กับเกษตรกรได้เนี่ยอันนี้เป้าหมายแรกก่อน เป้าหมายสองก็คือทำยังไงเนี่ยนะให้เขามี value ในการที่จะต้องพยายาม ปรับขึ้นไปในการ value add สินค้าขึ้นมาแปรรูปขึ้นมาเพื่อเป็นการดึงเอาวัตถุดิบออกไปจากส่วนสดบ้างบางงั้นสดเยอะตลอดเวลามันก็ลำบากผลสุดท้ายเขาไม่สามารถขยายการปลูกได้อะเพราะสุกเพราะไอ้พวกสดมันล้นหมดอ่ะถูกไหมครับตรงหลักอยู่แค่นี้ก่อนนะครับ โอเค
ก็อยากจะเสริมนิดนึงนะครับในเรื่องของในส่วนของภาคเกษตรกรนะครับในเรื่องของการที่อยากให้ดูแลนะครับคุณภาพของผลผลิตนะครับคืออยากเราจะ ลดนะครับในการขายแบบเป็นปริมาณเยอะๆแต่อยากให้ขายของที่คุณภาพดีนะครับตอนเรามีสินค้าหลายตัวตอนนี้คนติดตามเรื่องของแบรนด์ของเขาอยู่อย่างเช่นทุเรียนนะครับทุเรียนเนี่ยต่อไปก็จะไม่กินเฉพาะทุเรียนอะไรก็ได้แล้วเพราะทุกคนตอนนี้ก็เริ่มรับรู้แล้วถ้าเป็นหลินหลงลับแลโอ้หรือภูเขาไฟศรีสะเกษนะครับก็จะได้ราคาดีราคาอีกราคาหนึ่งอยากให้ทุกๆสินค้านะครับมีการพัฒนานะครับสร้างคุณค่าสตอรี่ให้แก่ตัวสินค้านะครับมีการดูแลอย่างดีนะครับเพื่อที่จะทำให้ราคาเนี่ยนะครับสามารถที่จะไม่ต้องไปเรียกว่าไปง้อนะครับตลาดส่งออกอย่างเดียวนะครับในประเทศเราสร้างชื่อเสียงรับรองนะครับเมื่อชื่อเสียงดีรักษาคุณภาพที่ดีนะครับก็จะมีลูกค้าเนี่ยมาตามเองนะครับส่วนในเรื่องของทางกระทรวงพาณิชย์นะครับนอกจากหน่วยงาน ดี ไอ ที แล้วเนี่ยนะครับตอนนี้เราก็ได้ประสานกับทางทูตพาณิชย์ในต่างประเทศนะครับในการที่จะหาตลาดใหม่ๆนะครับอย่างเช่นอินเดียอ่าอย่างเช่นลำไยตอนนี้เราติดต่อทั้งตลาดอินเดียตลาดตะวันออกกลางนะครับรวมไปถึงตลาดเดิมตั้งนอกจากจีนก็ยังมีอินโดนีเซียตอนนี้ก็เริ่มกลับมาซื้อนะครับก็จะทำให้สิ่งนี่ก็คือสิ่งที่ทางกระทรวงพาณิชย์เองนะครับเร่งมือนะครับทำทุกวิถีทางช่วยด้วยแต่ว่าวันนี้เราอยู่ในประเทศเราก็ต้องช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่ครับ
เกษตรกรที่จะเข้าถึงได้นี่ต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
เกษตรกรที่จะมาจับคู่
ทำไมนะคะขอถามอีกที
เราจะต้องมีเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
อันนี้ อันนี้มอบให้แอ็กซ์ต้าเลยได้ไหมเดี๋ยวผม
อ๋อ
อ่า
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
ขอตัวก่อนแล้วหมดเวลาแล้วพี่โทษที
จริงๆแล้วบอกแล้วค่ะ
เดี๋ยวขอขอเป็นคำถามสุดท้ายนะคะ
คำถามสุดท้ายเนาะอ่ะเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะเกษตรกร
เกษตรกรที่จะเข้าถึงได้จะต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้าง
ค่ะก็จริงๆแล้วอันนี้ก็ ค่ะ เกษตรกรจริงๆแล้วก็คือต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของสินค้าตัวเองนะคะก็ทั้งเรื่องของ กำลังการผลิต อ๋อขอโทษค่ะก็สำหรับเกษตรกรนะคะวันนี้เราก็ยินดีสนับสนุนอย่างเต็มที่นะคะโดยเฉพาะ สินค้าที่เป็นสินค้าตามฤดูกาลซึ่งเราคิดว่าสำคัญคือเรื่องของระยะเวลา เรื่องของ timing ที่จะต้องช่วยกันกระจายให้มากที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุยกับห้างนะคะห้างก็คงจะต้องถามเรื่องของคุณภาพสินค้านะคะ แล้วก็ปริมาณที่จะผลิตได้ในแต่ละช่วงเพื่อที่เราจะได้วางแผนการซื้อ แล้วก็วางแผนการทำกิจกรรมส่งเสริมการขาย เพื่อกระจายสู่มือผู้บริโภคค่ะ
ครับตรงนี้ก็อยากเสริมนะครับว่าเกษตรกรเองเนี่ยเราอาจจะต้องมีการปรับตัวเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าณวันนี้เนี่ยเราอยากขายของให้ได้ราคาดีขึ้นเราหนึ่งต้องรู้อย่างปริมาณเรามีเท่าไหร่คุณภาพของเราเป็นอย่างไรนะครับไม่ใช่ว่าครั้งแรกสั่งมาบอกส่งแบบระดับเกรด เอ เอ มาเลยพรีเมียมนะครับครั้งที่สองสั่งมาอีกอ้าวไม่ตรงปกซะแล้วนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าเรารู้ว่าเกรดพรีเมียมในเรื่องของผล ผลผลไม้เนี่ยเรารู้ว่าช่วงแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เราจะมีประมาณเท่าไหร่หลังจากนั้นนะครับมันก็จะเริ่มมีเขาเรียกว่าเกรดรองนะครับลูกอาจจะเล็กไปหน่อยแต่ว่าคุณภาพข้างในยังดีลักษณะนี้ก็ต้องทำความชัดเจนนะครับเพราะว่าทางห้างเนี่ยเขาก็จะต้องมีการวางแผนในการจัดการดังนั้นเนี่ยไม่ใช่เฉพาะห้างทุกลูกค้าล่ะครับอยากทราบว่าวันนี้สิ่งที่เขาจ่ายเงินไปเนี่ยนะครับโดยเฉพาะตอนนี้เราพัฒนาเรื่องระบบการค้าออนไลน์มากขึ้นการทำ pre-order ซึ่งอันนี้รวมไปถึงเรื่องการทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆอย่างเช่นพวกในตลาดหลักทรัพย์ทำ ซี เอส อาร์ ต่างๆเนี่ยเขาเองสั่งซื้อของไปเนี่ยนะครับเขาก็อยากรู้ว่าสิ่งที่เขาสั่งเนี่ยมันตรงกับตัวอย่างที่ให้มาหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องฝากถึงพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับต้องช่วยกันทุกฝ่ายนะครับเพื่อจะทำให้สินค้าของเราเนี่ยเป็นที่ต้องการตลอดไปครับ